สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะมีชาวราศีมีนชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ชาวราศีกรกฎด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้นะจะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในครึ่งเดือนตุลาคมหกสามนี้นะคะเอ่อตั้งแต่วันที่สิบห้าค่ะตุลาคมนะคะไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกสามนะธาตุน้ำนะคะก็จะมีชาวราศีมีนชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวกวางจะขออนุญาตนะคะจับไพ่นะคะพลังงานของคนโสดนะธาตุน้ำนะมีนพิจิกกรกฎนะคะ ราศีมีนราศีพิจิกแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะในมุมของคนโสดค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคนโสด มีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามานะคะ คนโสดเนาะมีไพ่ The World เข้ามานะคะมีการเริ่มต้นใหม่ คนโสดนะคะเริ่มต้นมีอนาคตมีความหวังนะคะอะไรก็ตามที่เหนื่อยท้อนะคะหรือว่าสิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณทำมาแล้วนะคะคุณจะได้รับผลลัพธ์อย่างเต็มรูปแบบนะอะไรก็ตามที่คุณเหนื่อยมานะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะหรือความที่คุณเสียสละให้ใครไปแล้วคุณไม่ได้รับนะความสมหวังอืมอาจจะเคยให้ใจใครไปนะคะแต่สิ่งที่ได้รับกลับมานั่นก็คือความเสียใจน้ำตาอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้นะคะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ อ่าไปต่อค่ะบางคนอาจจะ อยู่ในโหมดนะของสภาวะ เอ่อ ความอกหักก็ได้นะ เอ่อความสัมพันธ์ใดนะคะที่ไม่ใช่นะ จะออกไปอะค่ะนะคุณอาจจะกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในโหมดของคนโสดก็อาจจะเพิ่งโสดมาจริงๆมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาเห็นไหมแต่คุณก็ลุกได้เร็วคุณมีภูมิคุ้มกันนะคะในสิ่งที่ มันเป็นความเจ็บเนาะถือว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในชีวิตของคุณนะ ข้างหน้านะคะหนทางข้างหน้าเนี่ยคุณยังจะต้องได้เจอคนใหม่ๆนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเอ่อคนโสดนะไม่ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเข้ามานะคะมีคนเข้ามาหาคุณนะแต่คุณก็อาจจะยังแบบไม่อยากจะมีความรักในช่วงเวลานี้นะเพราะด้วยใจของคุณด้วยความรู้สึกของคุณที่มันยังไม่พร้อมด้วยตอนนี้นะคะคนโสดคุณก็อาจจะยังอยากใช้ชีวิตอิสระนะใครดีด้วยก็ดีกลับใครร้ายด้วยก็ร้ายกลับจะเป็นลักษณะเนี้ยคนโสดเอ่อชีวิต free time ค่ะช่วงนี้ โอเคค่ะอีกสองใบ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาเห็นไหม มีคนเข้ามาอยู่ ห้าไม้เท้าเนี่ย แล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามามีคนเข้ามาอยู่นะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำด้วยกันนะคะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎหรือว่ามีคนธาตุไฟเข้ามาด้วยก็ได้มีคนพยายามนะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีอีกครั้งรู้สึกเกิดความรักอีกครั้งนะคะแต่ด้วยตัวคุณนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีความไว้ใจเชื่อใจนะคะในวิถีของความรักในช่วงนี้คุณจะไม่เชื่อใจใครเท่านั้นนอกจากคุณจะเชื่อใจตัวเองอะ เออ แต่ก็มีคนพยายามจะเข้ามาแหละดูออกนะถามว่าเหงาไหมเหงาอยากจะมีความรักอยากแต่ก็อยากจะมีความรักดีๆอะค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ อยากได้ความรักในลักษณะที่มาในรูปแบบของความเหงาคุณอยู่กับความเหงาได้ค่ะคุณไม่ได้ต้องการนะให้ใครมาจัดการนะคะในเรื่องของความรู้สึกของคุณคุณจัดการเองได้ แต่ถ้าใครจะเข้ามารักคุณจริงๆคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะแต่เพียงแค่ว่าตัวคุณนั้นก็อยากจะเห็นการแสดงออกของเขาอย่างจริงๆจังๆคุณไม่เอ่ออาจจะรอนะให้ตัวเองหายสับสนก่อนก่อนที่คุณนั้นจะเปิดประตูรับใครเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคค่ะสำหรับคนโสด คุณน่าจะโฟกัสที่เรื่องของงานนะคะ บางคนอาจจะได้งานใหม่นะคะบางคนอาจจะ เอ่ออยู่ในสายงานที่ต้องลงเข้าไปแข่งขันบางคนก็อาจจะได้ทำงานนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะมาในรูปแบบนะที่ทำงานร่วมกันก็ได้อะค่ะ เอ่อคุณจะได้เจอนะความรักของเอ่อครั้งต่อไปนะคะมาในรูปแบบของการทำงานร่วมกัน อืมคนคนนี้นะคะน่าจะเข้ามาหาคุณนะคะแบบสุภาพ อ่าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเข้ามาในแบบกุลสตรีเลยอะไรประมาณนี้อ่ะนะซึ่งคุณก็ต้องดูดีๆนะคะต้องดูดีๆนะเอ่อกวางก็มองว่าคุณคงไม่หวั่นไหวนะไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆนะคะ คุณไม่อยากมองนะเออคนแค่เปลือกนอกนะถ้าคุณจะมองใครนะคุณต้องมองเข้าไปถึงภายในนะบางทีสิ่งที่ตาเรามองนะเราเห็นจากบุคลิกภายนอกมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่นะ ก็ได้นะฉะนั้นดูที่จิตวิญญาณนะคะ สำหรับธาตุน้ำนะ อ่ะทีนี้คนโสดนะคะจบไปแล้วนะคะคนโสดก็ ก็ได้เรื่อยๆนะช่วงนี้ <laughs> เออแต่ถ้าจะแบบเกิดเป็นความรักเนี่ยนะอาจจะเกิดกับคุณคุณอาจจะรู้สึกยากเนาะ เพราะว่ามันมันอยู่ในโหมดของการที่ คุณเองอาจจะยังไม่ได้เห็นนะคะในเรื่องของการ เอ่อลงเข้าไปไปรักใครในตอนนี้นะ อ่ะโอเคค่ะนี่คือมุมของคนโสดต่อไปนะเรามาดูสำหรับคนที่ คุยคุยกันอยู่บ้างสิ มีนพิจิกกรกฎนะคะ ในแง่มุมนะคะของคนคุย มีน พิจิกนะคะแล้วก็ชาวราศีกรกฎ กวางขอห้าใบค่ะขอ energy นะคะ มีนพิจิกกรกฎนะคะคนคุยห้าใบเป็นไงบ้างเอ่ยมีไพ่ห้าดาบเข้ามา อ้าวในแง่มุมของคนคุยมีไพ่ราชาถ้วยเข้ามานะคะ อืม มีไพ่ The World เข้ามานะคะ อ่ะ มีไพ่สามดาบเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ ราชินีไม้เท้าเข้ามานะคะเดี๋ยวกวางลองขอในมุมของห้าดาบก่อนเนาะ ปัญหาอะไรคะสิบดาบเข้ามาความรู้สึกนะคะเอ่อขอความวิตกกังวลค่ะสามดาบเข้ามาเนาะมีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามา ใครคนนึงเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสับสนนะคะกังวลภายในจิตใจนะ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกดีนะคะในความสัมพันธ์ กับคนคุยตอนเนี้ย แต่อีกในมุมนึงอะค่ะคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปแบบเรื่อยๆมันไปเหมือนแบบไม่มีอะไรขยับอะนะ ในเรื่องของสถานะเอ่ยอะไรเอ่ยมันเหมือนไม่ขยับนะคะแต่บางเวลาเขาก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจนะบางเวลาเขาก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไขว้เขวนะคะในความสัมพันธ์นี้ คล้ายๆกับว่าคุณอะอ่านใจเขาไม่ออกว่าเขาคิดกับคุณยังไงกันแน่ อืมมันเหมือนกับว่า ชาวธาตุน้ำนะช่วงนี้คุณจะเปราะบางนะคะแล้วก็มีอารมณ์เซนซิทีฟมากนะเวลามีปัญหาอะไรเข้ามาบางครั้งคุณไม่สามารถ control อารมณ์ของตัวเองได้นะเท่าที่ดูเห็นไหมเอ่อห้าดาบสิบดาบเข้ามาเนี่ย เห็นไหมแล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามามี The World เข้ามานะคะถามว่าคุณได้กำลังใจที่ดีจากเขาคุณก็ได้จากเขานะแต่คุณก็อาจจะเป็นคนที่คิดมากหรือวิตกกังวลอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นทำไมสถานะนะคะความสัมพันธ์มันขยับช้าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขานะคะอยู่กันไกลก็ได้นะมันเลยทำให้คุณนั้นไม่แน่ใจและก็ลังเลค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเราไม่ได้ค่อยได้ชิดใกล้กันหรือเราไม่ได้ค่อยใกล้ชิดกันนะคะรักแท้ที่คุณมีเนี่ยมันจะแพ้ใกล้ชิดไหมคุณอาจจะมองเห็นว่าเขาเองก็เป็นคนที่ดูดีนะมีหน้าที่การงานที่ดีเหมือนกันนะคะ อืมนะคุณจึงนะคะไม่อยากที่จะลง นะความรู้สึกหรือลงลึกกับความรู้สึกเขามากเกินไปอะสามดาบเข้ามาเพราะคุณกลัวตัวเองเสียใจ เอ่อคนคนนี้นะคะอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวพอดีนะหรือเหงาพอดีนะหรือว่าคุณไปเจอคนที่ตรงสเปคพอดีนะคะอาจจะเกิดการพูดคุยกันแล้วมันทำให้คุณรู้สึกห้ามใจตัวเองไม่ได้อะเออที่จะเข้าไปรักเขาอะนะมีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามานะคะ ดูความสัมพันธ์มันจะเป็นไปเรื่อยๆเนาะเท่าที่ดูอะตอนนี้กวางมองว่ามันยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะคะว่ามันจะเป็นเอ่อไปในทิศทางที่ชัดเจนได้กว่านี้ไหมแต่เหมือนกับว่าตัวเขาอะค่ะตัวเขาเองอะ เขาอยากแสดงออกนะคะให้คุณเห็นจากการกระทำมากกว่าเท่าที่ดูเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากนะคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดมากนะคะอาจจะไม่ได้มีคำพูดอะไรสวยหรูนะซึ่งบางทีคุณก็อาจจะอยากได้โมเมนต์นะในการที่เขาแสดงออกด้วยคำพูดบ้างก็ได้อะ ช่วงนี้สิ่งที่คุณได้นะคะนั่นก็คือกำลังใจนั่นแหละนะหรือความรู้สึกดีๆที่เขากำลังส่งสัญญาณให้คุณได้รับรู้แต่อาจจะเป็นตัวคุณนะคะคุณอาจจะ รีบร้อนมากเกินไปหรือเปล่าธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะอาจจะเป็นตัวคุณที่เปราะบางด้วยอ่อนไหวด้วยนะคะมันทำให้ช่วงนี้ อะไรก็ตามที่ เออเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกเขายังเหมือนเดิมกับคุณนะ มันก็อาจจะทำให้คุณมีน้ำตาได้ง่ายอะ่ะเออช่วงนี้นะคะมีนพิจิกกรกฎคุณต้อง control ความดราม่าของตัวเราด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้กวางมองว่าอาการของคุณจะมีเรื่องราวที่มันดราม่าเข้ามาเยอะมากเลยเท่าที่ดูนะโอเคนะคะปัญหามีไว้แก้ค่ะนะ ให้ดูจากสิ่งที่เขาทำนะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดีอะคุณนะ แต่อาจจะเป็นความ ที่เวลาจังหวะอาจจะยังไม่พร้อมอย่างเช่น เขาอาจจะดูแลคุณยังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ และอีกอย่างเขาก็ให้เกียรติคุณด้วยนะ เขาก็เห็นคุณเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเหมือนกัน เขาเห็นคุณนะคะ ว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีสังคมมีทางเลือกได้มากมายเหมือนกันนะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่อาจจะไม่แสดงออกอะไรที่มันรุนแรงอะ ว่าจะต้องการคุณมากหรืออะไรเขาจะไม่แสดงออกแบบนั้น แต่เขาจะใช้ความรู้สึกมากกว่า แล้วก็ใช้การกระทำมากกว่า เพื่อที่จะให้คุณเห็น เพียงแต่คุณตอนนี้สิ่งที่คุณสับสนในตัวเขา เพราะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะช้าหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะในโหมดคนคุยนะ โอเคนะคะ ยังมีโอกาสไปต่อค่ะในความสัมพันธ์นี้ใจเย็นๆนะ สำหรับมีนพิจิกกรกฎนะคะ ยังมีโอกาสไปต่อนะคะ ปัญหานะคะที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นปัญหาแค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ ปัญหานี้มันจะไม่แช่ไปหรอกค่ะนะยังยังไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้ อ่ะอันนี้คือในเมนของคนคุย ต่อไปเรามาดูในเมนของคนมีคู่กันมีนพิจิกกรกฎนะคะ เอ่อ energy นะสำหรับคนมีคู่ ขอ energy นะคะ ให้กับคนที่มีคู่หน่อยค่ะ มีนพิจิกกรกฎ มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามานะคะ อืม มั่นคงหนักแน่นนะ คนที่มีคู่อะ ช่วงนี้นะคะไพ่ราชินีเหรียญเข้ามา มีไพ่ The Empress เข้ามาคุณได้รับความรักนะคะ จากคนรักเต็มที่นะ The Empress เข้ามาความรักนี้มั่นคงหนักแน่นนะคะ ถ้าเปรียบเป็นไพ่ The Empress เนี่ยไพ่ The Empress บ่งบอกว่าตัวคนรักของคุณนะคะ เห็นคุณค่าคุณจากภายนอกและก็ไปสู่ภายในเลยนะ จากภายในสู่ภายนอก จากภายนอกสู่ภายในอะค่ะ The Empress ช่วงนี้คนรักก็ค่อนข้างที่จะ take care ดูแลคุณดีนะ มีความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ The Empress เข้ามา โอเคค่ะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามานะคะ โอเค ไปต่อสิ มีไพ่สี่ดาบเข้ามานะคะ อีกใบหนึ่งนะ แล้วก็มีไพ่ Judgment เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวกวางขอไพ่ปัญหาสี่ดาบหน่อยค่ะ เพราะว่าสี่ดาบเข้ามาเนาะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามา อืม ใช่ค่ะ ตอนนี้ในแง่มุมของความรักทั้งคุณกับคนรักเลยนะ สถานการณ์เท่าที่กวางดูอะ คุณอาจจะดูแลกันนะคะ ในแบบที่คุณสองคนนั้นพอจะทำได้ แล้วผลลัพธ์นะเอ่อทั้งหมดนะที่ทำอ่ะมันจะเป็นไปตามการกระทำถ้าคุณสร้างเรื่องราวกันดีนะคะ อนาคตก็ดีนะ เพราะว่า judgment เข้ามามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งอะนะที่คุณรู้สึกสตันนะคะ หรือว่ารู้สึกหยุดคิดอะไรต่างๆ อาจจะมองไปถึงอนาคตนะคะ ที่มันยังไม่เกิดที่มันยังไม่ถึง แต่ปัจจุบันนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณเริ่มต้นนะคะ ในความสัมพันธ์กันมาดีแล้วคุณยายจะต้องแคร์อะไรกับอนาคตคะสี่ดาบนะคะ มันจะทำให้เรา ความคิด วิตกกังวลนะคะ หรือถ้าเรามองอนาคตเกินไปนะมันจะทำให้เราอ่อนแอ เพราะว่าเรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะคิดทั้งแง่ดีและแง่ลบในเวลาเดียวกัน มันจะทำให้เรานั้นสับสนนะในความสัมพันธ์นะบางทีความสัมพันธ์นี้สร้างกันมาดีอยู่แล้ว อ๋อแต่เราอาจจะ ยังไงอะคิดแทนกันนะคะ ในสิ่งที่เขาดีเกินไป เขาจะไปทำดีเกินไปแบบนี้กับคนอื่นได้ไหม อันนี้กวางยกตัวอย่างให้คุณเห็น เห็นไหมสี่ดาบบางทีนะคะ คุณสองคนก็อยู่ในมุมในมุมมองที่มันต่างกันอะหรือนั่งอยู่กันคนละมุมห้องอย่างเงี้ย แล้วคุณก็อาจจะคิดไปถึงอนาคตเนี่ยเห็นปะ The Wheel คือกงล้อเวลานะ บางทีคุณมองไปถึงอนาคตนะทั้งได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ และบางทีคุณก็ย้อนเวลาหาอดีตไปมองในเรื่องอดีต และเอาเรื่องอดีตนะคะ มาตัดสินแล้วทำให้ความรู้สึกเป็นยังไงสี่ดาบเข้ามานะคะ จิตตก ฉะนั้นนะคะ ถ้าปัจจุบันนี้ คุณสองคนนะคะ สร้างความสัมพันธ์กันมาดี อย่าไปแคร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแวดล้อมอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกอย่างจะเป็นไปตามการกระทำที่คุณใส่ลงไปในตำแหน่งของไพ่ Judgment เข้ามานะคะ ฉะนั้นหยุดนะคะ สิ่งที่มันเป็นอุปสรรค เป็นปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์น่ะมาจากความคิด เรายิ่งคิดนะคะ ในแง่ลบ เราก็ยิ่งสนองความต้องการเป็นอาหารหล่อเลี้ยงให้กับความทุกข์ ไพ่บอกว่าปล่อยวางค่ะ อะไรนะที่ทำให้เราสองคนทุกข์กระทบกระเทือนต่อจิตใจอย่าหาทำดีกว่านะ เพราะกวางมองว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันมาดีมากเลยอะมันมาชะงักนะคะ ตอนกลางนะ ตอนปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะทำให้เราอ่อนแอ ฉะนั้นความสัมพันธ์ตอนนี้ที่คุณควรทำก็คือทำให้มันหนักแน่นและเข้มแข็งเอาไว้นะกวางจะบอกว่ามันไม่มีอะไรสูญเปล่าอะค่ะนะพอ judgment the wheel เข้ามาเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปตามการกระทำถ้าคุณทะเลาะกันความสัมพันธ์ตอนอวสานถามว่ามันจะดีได้ไหมอะถ้าทะเลาะกันทุกวันบางทีเรื่องไม่ใช่เรื่องก็ทะเลาะกันเนี่ยมันก็คงจะดีไม่ได้ แต่ถ้าคุณใส่นะความดีให้กันนะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะเอาความทุกข์ตรงนั้นนะคะ ไปทำอะไรให้มันเป็นมุกตลกขบขันไปเพื่อกลบเกลื่อนนะไอ้ความทุกข์ความเศร้าไปคนเราถ้ามันทำนะคะ ทุกอย่างให้มันมีความสุขในความสัมพันธ์ยังไงอนาคตความรักมันก็ดีนะคะ อืม คนเราอ่ะยิ่งโหยหาอดีตนะ หรือมองหาอดีตมากเกินไปมันก็ทำให้เราเจ็บปวด ถ้าเรามองหาอนาคตมากเกินไปที่มันไม่พอดีนะมันก็ทำให้คนเราอ่อนแอทำให้เราท้อแท้ได้อะ ดูการกระทำปัจจุบันดีกว่านะสำหรับธาตุน้ำนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์เปราะบางนะ เรื่องดราม่า สำหรับคนมีคู่ก็อาจจะมีเข้ามา เข้ามาจนทำให้เราไปมองอนาคตที่มัน ลบๆได้เหมือนกันนะ ความไว้ใจความเชื่อใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะขอไพ่แนะนำ สำหรับคนมีคู่ให้กับธาตุน้ำหน่อยสิ มีไพ่ The Hangman เข้ามานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะผ่านไปได้นะคะ อะไรที่เป็นปัญหาสิบถ้วยเข้ามานะคะ มีในเรื่องของความสุขนะคะ หรือการเป็นครอบครัวก็ได้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ เออ คุณอาจจะวางแผนนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่กันเอาไว้ก็ได้ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นในแบบที่ธาตุน้ำคิดไว้เนาะ เราก็ได้แต่คิดอะแต่ถ้าจะให้มันเป็นไปตามเอ่อที่คุณคิดมันอาจจะยาก แต่มันไม่ได้แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้นะสิบถ้วยมันขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะใช้เวลากันสักหน่อยนะ อืม โอเคค่ะ ไปต่อสิไพ่เขาจะบอกอะไรคะ มีไพ่ราชาเหรียญไพ่บอกให้หนักแน่นมั่นคงเอาไว้นะคะ คุณเจอ soulmate ที่ดี เจอคู่ที่ดีนะคะ อืม อะไรนะคะ จะมาเอ่อทำลายนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเรามีความหนักแน่นนะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์กันไว้อะไรมันก็เข้ามาทำลายไม่ได้หรอกนะ ต่อให้มีอุปสรรครอบข้างหรืออะไรก็แล้วแต่ อีกสองใบค่ะ มีไพ่ The Fool เข้ามานะคะ ไพ่บอกว่ามองผ่านอดีตไปเลย แล้วก็มองผ่านเรื่องอนาคตไปก่อน ให้อยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดี เพราะปัจจุบันจะนำพาไปซึ่งอนาคตนะ อีกใบค่ะ ให้ปล่อยวางนะคะ The Fool เนี่ยคือปล่อยวางความคิดให้ดูการกระทำตอนนี้เข้าไว้ค่ะ แล้วก็มีไพ่ The High Priestess เข้ามานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่เราคิดไว้หรือเป็นไปตามแบบแผนที่เราคิดไว้บางทีเรามองอนาคตได้แต่อย่าให้มันมากเกินไปนะอย่าให้มันเพ้อฝันมากเกินไปนะไพ่เขาบอกแบบนี้ให้อยู่กับความเป็นจริงเท่านั้นนะคะสำหรับคนธาตุน้ำนะโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆธาตุน้ำทุกๆคนนะอ่ะเอาไว้โอกาสหน้านะคะ ไว้ติดตามใหม่นะใน Pick a Card นะคะเออเดี๋ยวต่อไปกวางว่ากวางจะทำ Pick a Card เนาะให้กับเพื่อนๆนะอ่าโอเคค่ะนั้นขอตัวก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ